คำแนะนำหลังฉีดวัคซีนป้องกัน COVID-19 สังเกตอาการหลังฉีดวัคซีนอย่างน้อย สามสิบ นาที อาจพบอาการข้างเคียงชนิดไม่รุนแรงได้ มีไข้ต่ำ ปวดศีรษะ อาการเพียงเล็กน้อยเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วัน อาจทานยากลุ่มพาราเซตามอลได้ หลีกเลี่ยงทานยาในกลุ่มแอสไพรินหรือเอนเซด เพราะจะไปกดการตอบสนองของร่างกาย ทำให้ร่างกายตอบสนองต่อวัคซีนลดลง อาจพบอาการข้างเคียงชนิดไม่รุนแรงได้ คลื่นไส้ อาเจียน อ่อนเพลีย อาการเพียงเล็กน้อยเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วัน อาจจะรู้สึกปวดบริเวณที่ฉีด อาการเพียงเล็กน้อยเหล่านี้จะค่อยๆดีขึ้นใน หนึ่งถึงสอง วัน ถ้ามีอาการรุนแรงดังต่อไปนี้ เช่น ไข้สูง ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ปวดศีรษะรุนแรง ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า มีจุดเลือดออกจำนวนมาก ผื่นขึ้นทั้งตัว ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า อาเจียนมากกว่า ห้า ครั้ง ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ถ้ามีอาการรุนแรงดังต่อไปนี้ แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรง ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ชัก หมดสติ ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ถ้ามีอาการรุนแรงดังต่อไปนี้ ไข้สูง ปวดศีรษะรุนแรง มีจุดเลือดออกจำนวนมาก อาเจียนมากกว่า ห้า ครั้ง แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ปากเบี้ยว กล้ามเนื้ออ่อนแรง ผื่นขึ้นทั้งตัว ชักหมดสติ ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ถ้ามีอาการรุนแรงดังต่อไปนี้ ปวดศีรษะรุนแรงต่อเนื่อง ตาพร่ามัว ปวดท้องอย่างต่อเนื่อง เจ็บหน้าอก หายใจลำบาก ขาบวม มีจุดเลือดออกที่ผิวหนัง ควรรีบพบแพทย์ทันที หรือโทรสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า